สวดจบเร็วเนาะ บทอาทิตตปริยายสูตรนะ กำลังสนุกจบซะแล้ว แต่ว่าเราก็สวดมาสามบทแล้ว อนัตตลักขณสูตรเนาะ สวดรอหมู่คณะ ที่มาจากด่านขุนทดเนาะ เดินทางเพิ่งมาถึงไม่นาน สวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อจะได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ท่านได้มีเมตตาได้แสดงธรรมะ ได้แสดงพระธรรมเทศนา ข้ออรรถข้อธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ซึ่งท่านได้ไปแสดงที่เมืองอิสิปตนมฤคทายวัน ถ้าหลายคนไปอินเดียก็คงจะเคยไปอยู่นะ ที่เขาเรียกว่าปฐมเทศนาเนาะ ปฐมเทศนา จะเป็นสถูปใหญ่ๆ เป็นเหมือนบาตรคว่ำนะ หลวงพี่ก็ได้ส่งบาตรคว่ำเจดีย์นะ ได้เอามาสร้างเจดีย์ที่บุรีรัมย์ พระเจดีย์ปัญญาวชิโรศรีบุรีรมย์นะ ได้มาจากที่นี่นะส่วนหนึ่ง ก็ได้ระลึกถึงพระพุทธองค์นะ แม้นเวลาจะเนิ่นนานไปตั้ง 2,568 ปี เวลาที่สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็ทำให้ระลึกถึง <coughs> พระพุทธเจ้าของเรา พระพุทธองค์นะ ว่าครั้งหนึ่งท่านได้เคยแสดงธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มีท่านอัญญาโกณฑัญญะ ท่านวัปปะภัททิยมหานามะ และก็ท่านอัสสชิเถระนะ ได้แสดงธรรมให้กับเราเป็นฤาษีนะ ฤาษีทั้งห้า เมื่อพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมได้เสร็จสรรพเรียบร้อย อัญญาโกณฑัญญะท่านก็เลยได้ดวงตาเห็นธรรม เหมือนที่เราได้สวดว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติ ท่านได้เข้าใจว่า ยังกิญจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง แปลว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดานะ ท่านเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ร่างกายวัตถุสิ่งของ เห็นเป็นสิ่งเดียวกันว่าเกิด เห็นเป็นสิ่งเดียวกันว่าดับ แล้วก็เห็นเป็นสิ่งเดียวกันว่าแตกสลายแล้วก็ตาย แม้แต่การเห็นสิ่งรอบๆตัวเองเช่นนั้น ก็เห็นตัวเองไปด้วยว่าตัวเองก็ต้องเป็นเช่นนั้น เมื่อเห็นว่าเห็นข้างนอก เห็นข้างใน เห็นข้างในแล้วเห็นข้างนอก เห็นเป็นสภาพเดียวกันเช่นนั้น ก็เลยทำให้ท่านเป็นพระโสดาบัน เขาเรียกว่าเป็นผู้เข้ากระแสโสดาบัน โสตะกับอาปันนะ โสตะแปลว่ากระแส อาปันนะแปลว่าเข้าถึง รวมกันก็เป็นโสดาบัน แปลว่าผู้เข้าถึงกระแส ผู้ที่เข้าถึงกระแสก็จะมีออปชั่นไม่ต้องเกิดอีกนาน เกิดอีกแค่ 7 ชาติ หรืออาจจะมากกว่านี้ หรืออาจจะเกิดอีกครั้งเดียว ถือว่าพ้นจากอบายภูมิแล้ว ไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้เกิดเป็นอสุรกายเปรต พ้นแล้ว ท่านเราท่านทั้งหลายก็ถือว่าเราได้มาเดินตามรอยพระพุทธองค์นะ นี่ ต่อมาเมื่อพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็มีอัญญาโกณฑัญญะได้เข้าใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งหมดทั้งมวล รวมถึงตัวเองด้วย ไม่ว่าสิ่งภายนอกหรือว่าสิ่งภายใน มองเป็นอันเดียวกันเป็นสภาพเดียวกันว่ามีความเกิดขึ้น มีความตั้งอยู่ ท้ายสุดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราหรือเขาเขาหรือเราก็แล้วแต่ ก็ล้วนจะมีความแตกไปดับไปตายไปทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นคือความจริง ท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านได้ยินได้ฟังได้เข้าใจท่านก็เลยเป็นพระโสดาบัน ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตนะ การที่ได้เป็น อริยบุคคลโสดาบันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าปัทภยาเอกรัชเชนะ สักขสะขมเนนวาสัพพโลกาธิปัจเจนะโสตาปฏิพลังวลันตินะ แปลว่า แม้แต่ความเป็นใหญ่ในพื้นปัตภีพื้นแผ่นดินก็ดี เป็นเจ้าครองแผ่นดินก็ดี เป็นหรือว่า จะอยู่ในสวงสวรรค์ก็ดี หรือว่าจะครองโลกก็ดีนะแม้แต่ครองพื้นแผ่นดิน จะเป็นจอมแห่งเทวดา หรือว่าจะเป็นพญาผู้ครองโลก ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ดี ถึงจะเป็นขนาดนั้นนะ มันก็ยัง พูดถึงความประเสริฐ มันก็ยังสู้เป็นพระโสดาบันไม่ได้ที่ว่าสู้ไม่ได้ก็เพราะว่า มันก็ต้องยังเวียนว่ายตายเกิดยังต้องไปฆ่าคนถ้าเป็นพระราชา อาจจะต้องไปชิงเมืองฆ่ากันลงโทษ ผู้ที่ทำผิด มันก็เป็นทางโลกที่เราจะต้องกระทำที่ต้องทำโทษไป แต่มันก็จะเป็นกรรมนะท่านทั้งหลายมันก็จะเป็นกรรมที่เราไปเบียดเบียนผู้อื่นเขา สมัยก่อนถ้าเราเห็นบรรพบุรุษของเรา ตั้งแต่พระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนารายณ์พ่อขุนบานเมืองขุน งำเมือง หรือว่าขุนผาเมือง ที่เราได้ยินได้ฟังประวัติศาสตร์ เวลาที่ไปรบทัพจับศึกมาท่านก็จะมาสร้างวัดวาอารามไว้ สร้างวัดวาอาราม อาจจะออกบวชเหมือนพระเจ้าตากสินมหาราชก็ออกบวช เหมือนกับพระธรรมราชาสมัยพระนาง ท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ออกบวชบ้าง หรือว่าพระนางจามเทวีก็ดีนะไปชิงบ้านชิงเมืองมาท้ายสุดก็ออกบวช คือสำนึกผิดแล้ว ถึงเราจะได้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในพื้นปฐพีก็ดี จะเป็นจอมเทวดาก็ดีแม้แต่จะเป็น ผู้ครองโลกได้ก็ดีนะ ที่ว่าประเสริฐเลิศเลอแต่ว่าก็ยังต้องทำกรรม ก็ต้องเกิดอีก ก็ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไปฆ่าผู้อื่นบ้างไปเอาเปรียบผู้อื่นบ้าง มันต้องมีแบบนี้มันก็ซุ่มเสี่ยง การที่เราซุ่มเสี่ยงเช่นนี้ มันก็เหมือนเรา เดินเหยียบตมนะถ้าเราเดินเหยียบตมนะ เราจะให้มันเปื้อน หรือไม่ให้เปื้อนมันก็ยังเปื้อนนะแต่ว่าเราก็พยายามที่สุดให้มันเปื้อนน้อยที่สุด เพราะถ้าเปื้อนน้อยมันก็จะล้างออก ได้ง่าย ถ้ามันเปื้อนมากก็จะล้างได้ยาก ฉันสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะ ก็เลยเป็น ก็ไม่ใช่ความเป็นใหญ่ในพื้นปฐพีหรือเป็นจอมแห่งเทพหรือความเป็นใหญ่ในโลกนี้ ความเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดก็คือความเป็นอริยโสดาบันเหมือนที่พระพุทธองค์ท่านตรัส ดังที่พระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา หลังจากที่พระพุทธองค์ท่านได้แสดงธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ใน ธรรมะชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเราฟังแล้วมันก็ยังไม่ได้บรรลุ เราอย่าลืมว่าคนที่จะ มาเป็นสาวก มาเป็นอัครสาวกก็ดีต้องบำเพ็ญบารมีเป็นกัปเป็นกัลป์นะ กว่าจะได้เกิดเป็นคู่เป็นบารมี ร่วม บุญกับพระพุทธองค์ท่าน สร้างบารมีมาเนิ่นนานมากๆถ้าไม่จิตใจถ้าไม่แข็งถ้าไม่ตั้งใจจริงๆนะ มันก็ไปไม่ถึงดวงดาวนะเหมือนเราท่านทั้งหลายถ้าไม่ตั้งใจมาสวดมนต์ด้วยกันจริงๆวันนี้นะ อาจจะมาไม่ถึงนะหลายคนมาไม่ถึง มันต้องมีความตั้งใจจริงๆนะ แม้แต่ผู้ที่นั่งกำลังเทศอยู่ หมู่คณะตั้งแต่2541บวชทั้งหมดตั้ง500รูปนะ หมู่คณะก็พากันสึกไปสึกไป ปีหนึ่งก็ผ่านไป2 ปีก็ผ่านไป ไม่ถึง8 ปีนะ มองหน้าแลซ้ายแลขวาหมู่คณะก็พากันลาสิกขาหมด สึกไปตั้ง499รูป เหลืออยู่รูปเดียวนะ เหลืออยู่รูปเดียวนะ รูปไหนท่านทั้งหลายคงจะรู้ว่ารูปไหนที่เหลืออยู่นะที่เหลือก็ลาสิกขาหมด ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆก็อยู่เป็นพระก็ลำบากนะทั้งหลาย แม้แต่เราไม่ตั้งใจจริงๆก็มาสวดมนต์ก็ลำบาก แม้แต่เราจะไปอยู่บ้านจะตื่นเช้าๆมานั่งสมาธิก็ลำบากนะ มาเดินจงกรมก็ลำบาก เพราะเราถ้าเรา ไม่ได้มีความศรัทธาไม่ความตั้งใจจริงๆมันทำลำบาก แต่ถ้าใครทำได้แล้วเป็นกำไรชีวิตทั้งหลาย ตื่นมาก่อนนอนตื่นมาบ้าง เราก็อกตั้งใจตื่นมา มาสร้างบารมีมาสวดมนต์มาไหว้พระ ในขณะนั้นเราก็สอนเจ้าของเวลามีทุกข์มีความไม่สบายใจมีความไม่สบายกาย ในวันวันหนึ่งเราต้องมีเรื่องราวเรื่องนั้นเรื่องนี้มีหลายสตอรี่พูดง่ายๆมันทำให้เราไม่สบายใจ เราก็จะเอาเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละ เดินตามรอยพระอัญญาโกณฑัญญะนะ ได้มาพิจารณาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเกิดแล้วก็ต้องดับไป แต่ว่าการที่จะทำเช่นนั้นได้ก็ต้องอาศัยได้ยินได้ฟังได้อดได้ทนได้ปวดขาบ้างเหมือนนั่งสมาธิก็ปวดขาสวดมนต์นานก็เมื่อย เวลาที่เรามีความโกรธโมโหมันก็จะต้องอาละวาดผู้อื่นเขา เหมือนวันนี้คุยกับญาติธรรมคนหนึ่ง วันนี้ไปนิมนต์ที่บางแค มีญาติธรรมมาคุยด้วย ญาติธรรมก็บอกว่าอยากจะให้สามีมาฟังด้วยบ้าง โยมก็ฟังแต่อยากให้สามีมาฟัง สามีจะได้เข้าวัดจะได้เห็นว่าตัวเองผิด หลวงพี่ก็เลยบอกว่า ถ้าใครเห็นว่าตัวเองผิดก่อนคนนั้นก็ได้เปรียบนะ แต่ถ้ามัวไปรอหมู่คณะให้เห็นผิดให้สำนึกผิดให้รู้ว่าตัวเองผิดเหมือนที่เราคิดเหมือนที่เราเข้าใจเหมือนที่เราฝันเนี่ย เราก็รู้สึกแบบนี้มานานแล้วก็อยากให้คนนั้นเข้าวัดคนนี้เข้าวัด คนนั้นมาทำบุญคนนี้มาทางธรรม มันก็ไม่เป็นดังหวังนะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะ มันควบคุมลำบากนะคอนโทรลไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเราหลวงพี่เลยบอกว่าถ้าเรานึกตั้งอกตั้งใจว่าถ้าเรามาเจอแล้วได้ฟังแล้ว เราก็เปลี่ยนเจ้าของนี่แหละ ที่มันง่ายที่สุดนะ ที่มันเป็นภาระก็น้อยง่ายก็มาก ไม่ได้ยากอะไรมากเท่าไหร่เปลี่ยนเรานี่แหละ เพราะว่าในตัวเราเองนี่แหละปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันมาจากเรานะ ก็เลยเล่าให้ญาติธรรมฟังว่า ตอนที่แต่งงานเขาก็ไม่ได้ไปบังคับขู่เข็นให้แต่งงาน ตอนที่มีลูก4 คน 3 คน 4 คน 5 คน เขาก็ไม่ได้บังคับเอาปืนจี้ว่าถ้ามีจะตายนะเขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ แต่แต่งงานก็เราก็ตั้งใจ เราก็ตกลงปรงใจว่าเราจะแต่งงานมีลูกเราก็ตกลงปรงใจกัน เราเป็นความสมัครใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครบังคับเรานะเราจะไปโทษใครเนี่ย แต่งงานก็แต่งเอง มีลูกก็มีเอง มีบ้านมีช่องรวมถึงมีหนี้ก็มีเองนั่นทั้งหลาย มันเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่ามันอยู่ที่เราแหละเราเป็นผู้เริ่มต้น ถ้าเริ่มที่เราก็ต้องจบที่เรานะ ไม่ได้ว่ามีใครบังคับมาขู่เข็นเรานะว่าเราต้องแต่งงานนะเราต้องมีลูกนะมันก็ไม่ใช่ ไม่งั้นพระคงจะแต่งงานไปหมดนะคงไม่มีพระนะ ญาติธรรมก็บอกว่าก็โยมไม่รู้ตอนแรกก็รู้จักกัน คบกันแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแบบไหนยังไงบ้าง หลวงพี่ก็เลย ให้คติสั้นๆว่า ตอนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ทีแรกเขาคบเป็นแฟนกันก่อน ตอนที่คบกัน มันต้อง มีสัญญาณ มีหมายให้เรารู้ว่า คนที่เราคบอยู่รู้จักกันอยู่เป็นอะไรยังไงบ้าง ถ้ามันจะไม่รู้ซะเลยเห็นแต่ข้อดีเขามันก็เป็นไปไม่ได้นะ นอกจากว่าจะหลงมากนะถ้าหลงมากก็ไม่เห็นท่านทั้งหลาย ถ้าหลงมากก็เหมือนกับเมฆกับหมอกมันบังพระจันทร์เอาไว้ แต่ถ้าเราดูให้ดีสังเกตให้ดีนะ รักก็อย่างหนึ่งสวยก็อย่างหนึ่ง ไม่ว่ากัน แต่ว่าลองดูให้ดีอยู่ด้วยกันไป สังเกตไปเราก็จะเห็นเวลานอนก็เสียงดังโกนเสียงดัง เวลาเอาแต่ใจก็โอ้โหที่หนึ่ง ครั้นเวลาไม่ได้ดังใจก็โวยวายปี๊ดแตกบ้าง เวลาที่อารมณ์เสียก็ดุด่าว่ากล่าว สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ที่เลี้ยงไว้เนิ่นนานก็ออกมาจากปาก เขาได้แสดง ตัวตนให้เห็นชัดเจนนะ มันต้องมีบ้างที่เราเห็นนะ ถ้าเราเริ่มเห็นอย่างนั้นแล้วเราก็ ทีเราจะได้เตรียมใจว่าเราจะอยู่หรือไม่อยู่เขาเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราจะอยู่กับเขาหรือไม่อยู่กับเขาคราวนี้นะ เราจะมาตีโพยตีพายโอ้ไม่น่าเลย ไม่น่ามาแต่งงานมาอยู่ด้วยกันเลยไม่ได้นะ ตอนแรกๆก็เขาก็ไม่ได้โกหกพกลมมาซะหน่อยเขาไม่ได้บังคับเอาปืนจี้เราดิ หลวงพี่ก็พูดไปอย่างนั้นนะ พูดให้ญาติธรรมฟัง แต่เป็นความสมัครใจของเรา เป็นความสมัครใจของเราล้วนๆไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลูกก็แล้วแต่ เราจะมาบ่นให้ใครต้องบ่นให้เจ้าของนี่แหละ ทำไมเจ้าของถึงเป็นแบบนี้ เหมือนเราเป็นหนี้เป็นสินมีรถมีบ้านแล้วมันก็อยู่ที่เราเลยมันอยู่ความอยากเราอยู่แหละ ที่พูดอย่างนี้ก็คือว่าท้ายสุดแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่เราทั้งหลายมันไม่อยู่ที่คนอื่นเขานะ ถ้างั้นถ้ามันอยู่ที่เราเราก็ต้องแก้ที่เราก่อนเราอย่ามัวหาผู้อื่นให้ผู้คนนั้นเข้าวัดคนนี้เข้าวัด คนนั้นมาคนนี้ให้เข้ามาอันนั้นเป็นของแถมนะ เขามาก็ดีไม่มาก็คือไม่มานะ แต่ สำคัญที่สุดก็คือเรามาให้แหละ เมื่อเรามีโอกาสมีเวลาเราก็มาสวดมนต์มาไหว้พระทำเองบ้างมาที่วัดบ้าง เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นเราก็พยายามแทนที่เราจะเอาเวลาไปดูเอ๊ะประตูมันตรงกับบันไดขึ้นบ้านไหม หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์มันมีเลขศูนย์หรือเปล่า หรือว่าหมายเลขทะเบียนรถมันเป็นเลขศูนย์หรือเลขอะไรมันเป็นยังไงบ้าง หรือว่าที่บ้านมีแมวหรือว่าบ้านไม่ตั้งประตูเยอะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะได้เสียเงินต่อไปนะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นคนเวลาเขาหากินเขาหากินกับความเชื่อมันได้ตังค์ดีที่สุดนะ แต่ถ้าไปหากินกับพระคนที่ถือพระรัตนตรัยเชื่อกรรมและผลกรรมไม่ได้แอมนะทั้งหลาย พูดไปก็ฟังไปเฉยแต่ก็ไม่ได้เอา เข่า พาไปหักเข่าหรือเข่าไปหักพานะเพราะมันเจ็บ เราก็ฟังแล้วก็ผ่านไปฟังแล้วก็ผ่านไป แต่ใจของเรานะเมื่อเราได้สวดมนต์ไหว้พระได้สอนเจ้าของบ่อยๆเข้านะ รู้จักโทษตัวเองปรับปรุงแก้ไขเจ้าของนี่เลย เราเองก็เริ่มเข้าใจโอ้ ทั้งหมดทั้งมวลนะมันมาจากเรานี่วะ นี่แหละเขาเรียกว่าหาสาเหตุให้มันเห็นที่แท้จริงนะ เหตุที่แท้จริงไม่ว่าทุกข์หรือว่าสุข มันก็อยู่ที่เรานี่แหละ อยู่ที่เราเป็นผู้เลือก เลือกให้สุขก็ได้ให้ทุกข์ก็ได้ ให้โมโหก็ได้ให้อารมณ์ดีก็ได้ ให้เรื่องเยอะก็ได้ให้เรื่องน้อยก็ได้ให้กินเยอะหรือกินน้อยก็ได้ จะอ้วนจะผอมก็อยู่ที่เรา อยู่ที่เราทั้งนั้นนะทั้งหลายเมื่อลองพิจารณาดูเราก็จะเห็นตามจริงที่พระพุทธองค์สอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเรา เราเป็นต้นตอแห่งความสุข และก็เป็นต้นตอแห่งความทุกข์ เหมือนที่ท่านบอกว่า สุขหรือทุกข์นี่ก็อยู่ที่เรานี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราจะไปโทษผู้อื่นก็ไม่ใช่ เมื่อเรารู้จักโทษตัวเองเช่นนั้นหลวงพี่เชื่อว่าชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไป เพราะเราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขถ้าเรารู้ว่าตัวเองพูดไม่ไพเราะ เราก็พยายามพูดให้มันไพเราะมากขึ้น ถ้าเรารู้ว่าทำหลายๆอย่างไม่เป็นเราก็หัดฝึกหัดเอา ถ้ารู้ว่าเราอารมณ์ร้อนเราก็พยายามทำให้มันเย็นลง ไม่งั้นเราก็ไปอยู่กับคนที่เขาใจเย็นหน่อยมันจะได้ ซึมซับกัน ไม่งั้นมันก็ยิ่งไปหนักกว่าเดิมนะ ถ้ารู้ว่าเราชอบอาละวาดเราก็พยายาม พอรู้ว่าตัวเองจะอาละวาดเราก็ต้องไปเดินหาที่อื่น เรียกหาอุบายพ้นทุกข์นะ คำว่าพ้นทุกข์นี่ไม่ใช่ว่า พ้นเฉพาะทุกข์ใหญ่ๆอสุภกรรมฐาน หรือว่าจะเป็นพิจารณาเกสาโลมานาขาโอ้ยอันนั้นมันก็เป็นด็อกเตอร์แล้ว แต่ตอนแรกต้องธรรมดาพ้นทุกข์ธรรมดาไปก่อน ทำยังไงเนาะเราจะอารมณ์ไม่อารมณ์เสีย ทำยังไงเนาะเราจึงจะมีเมตตา ทำยังไงเนาะเราจึงจะไม่ ควบคุมอารมณ์เวลาเราไม่พอใจหรือโดนกดดันหรือมีหมู่คณะมากมาบอกเรา เราหาวิธีการ ทำยังไงเนาะเราจะไม่ไปแกล้งเขาหรือเจอคนไม่ถูกใจไม่พอใจเราทำยังไงเราจะสงบ เสงี่ยมสำรวมระมัดระวัง ไม่ตีโพยตีพายไม่แสดงออกจนเกินไป ถ้าใครทำได้นับว่าประเสริฐมากครับทั้งหลาย การที่เราทำได้เช่นนี้นะนับว่าเป็นพรอันประเสริฐของเรานะ พรที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าไปขอพรจากผู้อื่นนะจากผู้ใหญ่จากพ่อจากแม่ อันนั้นเป็นพรภายนอก เขาอาจจะให้บ้างไม่ให้บ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเอาแน่ไม่ได้ เหมือนวันเกิดนี่แหละ วันเกิดมาก็ให้คนนั้นให้พรคนนี้ให้พร มันก็ยังเป็นพรภายนอกอยู่ดีนะ มันไม่ใช่พรภายในนะ เขาอาจจะให้ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง เอาแน่ เอาไปวางเขาก็ชวนให้เกิดทะเลาะวิวาทกัน เพราะเราไปหวังของภายนอก ซึ่งมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ให้บ้างไม่ให้บ้าง ลืมบ้างไม่ลืมบ้าง บางครั้งบางคราวเราไปใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้มาก เวลาวันสำคัญวันเกิดอย่างเงี้ย ครบรอบวันแต่งงานวันเกิดบ้าง ถ้าหมู่คณะเพื่อนฝูงจำไม่ได้ก็โกรธเขาอีกต่างหากนะ บางทีก็มาโกรธพระอีกต่างหาก มันเป็นของภายนอก ซึ่งเขาตั้งให้รู้ว่าอันนี้เป็นวันเกิด อันนั้นเป็นชื่อเฉยๆ แต่ว่าสาระสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่สาระสำคัญอยู่ที่ว่าเราได้เกิดมา เราได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเจ้าของ ในเรื่องต่างๆนานา เราเองก็จะได้สำรวจให้มีสตินี่แหละ เมื่อมีความระลึกรู้อยู่ เราก็จะได้สำรวจตรวจตาตัวเอง ว่าเราผิดเราถูกตรงไหนบ้าง ควรแก้ไขปรับปรุงยังไงบ้าง ถ้าเราได้ทำหมั่นทำเช่นนี้นะ เดี๋ยวไม่อีกกี่วันก็จะเปลี่ยนเป็นพ.ศ. 2569 ถ้ามีใครถามว่าโอ้มีใครอวยพรเนี่ยโอ้มีแล้วอวยพรตัวเองนี่แหละ เราอวยพรแล้วเราก็เปลี่ยนอุปนิสัย คำพูดคำจานิสัยท่าทาง อารมณ์ ความหงุดหงิดเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราทำเช่นนั้นชีวิตเราก็จะมีแต่ความเจริญงอกงาม แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นผู้มีบุญแล้วก็เป็นผู้มีบารมีนะ เอาละทีนี้เราจะได้ แผ่เมตตาพร้อมกันนะ เอาหนังสือมาอีกเล่มหนึ่งนะหน้า2ถ้าใครท่องได้ก็ไม่ต้องดูนะ อ้าวตั้งใจนะแผ่เมตตานะครับ นะมาพะทายานามาอาอูนามาพะทานามันตันตติโต นะโมโตตะตันตินะมันตันตตินะชาลีติจิเจรุนิทุสานะโสอิสวาสุสุสวาอิเตชะสุเนมะโภจนาวิเว นะมะอัจฉะอุลังอังคุมุนะอุอายุระ นะมะสัจเจนะเมสัจจะ วะพะนะโมโหตุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยามิอุมิ โอมปุปุทะลุปัญญาพุทธรูปะปะเอหิมะมะ นะโมนะมีที่จอดนะปัตตลอดนะโมนะโม จิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะเมตังจิตตังมะมะ ธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตังจิตตังมะมะ สังฆสังฆานุภาเวนะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียาเอ็นดูพุทธานุภาพธัมมานุภาพสังฆานุภาพ